สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับช่องโอเล่ เอ็ม อี สองครับ
ครับผม
วันนี้ก็จะมาอะไรต้อง
รายงานสถานการณ์บ้าน เอ็ม อี นะครับ
รายงาน
ว่ามีใครเหลือใครบ้าง ใครออกไปจากบ้าน เอ็ม อี เราบ้าง
ครับ ข่าวด่วนข่าวล่าทันควัน
ใช่ครับ รวดเร็วกระชับฉับไวไม่มีใครเกินเรา
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ สถานการณ์ในบ้าน เอ็ม อี เรา
สถานการณ์ในบ้าน เอ็ม อี เราก็ยังคงตัวครับพี่
สมาชิกเราตอนนี้เมื่อวานออกไปสองคน
ใช่ครับ มี
ตอนนี้เหลือกี่คนครับ
ตอนนี้ เอ็ม อี เอ็ม อี จริงๆน่ะเหลือสาม เอ็ม อี
ใครบ้าง
พี่แอด พี่โอเล่ โต้ง
ส่วนพี่ยันก็เป็นไม่เชิง เอ็ม อี เนาะแต่แกอยู่ที่นี่แกบ้านอยู่แถวนี้ก็มาไป
ใช่ครับผม พี่ยัน พี่ยันอยู่ก่อนเรามานาน
แต่ ก็ทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ เราทำงานเป็นทีมงานเดียวกัน
สรุปคนสรุปสรุป เอ็ม อี จริงๆเหลืออยู่สามคนครับ แต่ที่ทำงานร่วมกันก็มีสี่คนอ่า
ใช่ ใช่ครับ
มีสี่คน
อืม
ไอ้ไอ้มาสี่คนบ่
อ้ายมาสี่คน
อ่า แล้วเป็นยังไงครับเกิดประเด็นอะไรถึงได้ออกไปครับ เอ็ม อี
เอ่อ
ลอง
ประเด็น เขาเขาเขา บิวเนี่ย บิวมีภารกิจต้องไปช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าว
อืมกลับไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ใช่ครับ
แดงเขาก็จะกลับไปเลี้ยง
แดงเขาก็จะกลับไป
ซุ้มไก่ที่พัทยา
สมไก่ที่พัทยา
อ๋อครับเมื่อวานเราก็ไปส่งกันเนาะ
เมื่อวานเราไปส่งกัน
ครับกรมแบนก็กลับไปนานแล้วเนาะ
กรมแบนกลับไปแต่สองเดือนแล้วมั้งพี่
ครับ ใช่สรุปครับสรุปเอ่อมี เอฟ ซี ถามผมมาเยอะมากเลยพี่แอดพี่แอดอยู่ไหมเราก็
พี่แอดยังอยู่ครับพี่แอดยังอยู่
จะขอตอบ ตอบในนี้นะว่าอยู่ครับพี่แอดยังอยู่โอเล่ก็อยู่โต้งก็อยู่แต่เพียงแต่พี่แอดเขาไม่ชอบถ่ายคลิป
ครับผม อือฮึ
เนาะไม่ถ่ายช่องใครเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่ออกโซเชียลเลย
ไม่ยอมถ่ายช่องใครเลยผมก็พยายามเบนกล้องไปหาหลายรอบแกก็เดินหนีเลย <laughs> ก็เลยเออไม่รู้จะยังไงก็ไม่ไม่กล้าไปชวนแกมาถ่ายเพราะแกพอรู้อยู่แล้วก่อนนั้นแกไม่ยอมถ่ายช่องใครครับ ก็ นี่แหละครับความเป็นมายังไงต่อต้อง
พวกเราก็ต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันสู้ต่อไป
ครับ
เราต้องช่วยกันทำงานนะ
อืม
เราก็รักกันครับ ช่วยกันทำทุกอย่าง
นายานก็รอเดี๋ยวรอทำบุญให้น้องทิวเสร็จเนาะ
ครับผม
ก็จะมานอนนอนทุ่งนายาวๆเนาะ
ครับ
มานอน
นั่นบางบางวันก็จะกลับไปดูแลลูกเยี่ยมลูกครับเพราะว่า
นอนตลอดกับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเออกลับบ้าน
ลูกตอนนี้ลูกก็ยังเรียนอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเลย
ครับ
ก็ต้องไปนึ่งข้าวหุงข้าวให้กินอีก
ส่วนคอนเทนต์เรามีคนถามเขาว่า คลิปหาปลาช่วงนี้เป็นยังไง
น้ำแห้งหมดแล้วครับ
คือเออน้ำแห้งครับ
ก็จะไปย้ายไปห้วยแล้วทีนี้
น้ำแห้งแล้วทุ่งนาก็กำลังจะเกี่ยวข้าวเตรียม
ครับผม
ปล่อยน้ำครับจะเกี่ยวข้าวก็เดี๋ยว แต่ถ้ามีเวลาเราก็จะไปใส่ที่ห้วยให้ดู
ก็ต้อง
ซึ่งออกไปไกลหน่อย
เปลี่ยนอาชีพใหม่มากครับ ต้องล่าหนูแล้วทีนี้
อืมครับ
ก็ข้าวหมดก็ต้องตาม
อาจจะมา
คันนา
พอเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะอาจจะไปใส่หนูให้ดูครับใส่หนูให้ดูแล้วก็อาจจะ
ครับ
ทำไก่อบฟางให้ดูอ่าประมาณนี้
อืม <chuckles>
เอาฟางมาทำไก่อบฟางให้ดู ก็ปรับไปครับเดี๋ยวรอเขาปล่อยน้ำทำนาใหม่ก็ค่อยหาปลาอีกรอบนึง น้องโต้ง
ครับผม
เอาจบแล้วประเด็น เอ็ม อี เราสายการบ้าน เอ็ม อี จบจบแล้วเนาะ มี อะไรบ้าง คนมาใหม่
<chuckles> ฝากถึงคนมาใหม่ใช่ไหมพี่
ครับ
ผมละโปงแล้วมาใหม่มาเก่ามันก็มาแป๊บเดียวก็ไปก็เลยไม่รู้จะคิดถึงใครแล้วทีนี้
คน โต้งคิดว่าจะมีคนมาใหม่ไหม
คิดว่ามีนะพี่
ถ้ามีมาก็ดีครับ
มีมาเรื่อยเนาะ
มีมาเรื่อยครับ
มันเป็นมันเป็นทุกคนดูคลิปเนาะเขาก็อยากจะมาเรื่อยๆแหละแต่ความจริง ก็มีมาเรื่อยๆแต่พี่โจนี่ก็ไม่รับถ้ารับคนหนึ่งมาแล้วเออตอนนี้มีสามใช่ไหมครับสามสี่คนตอนนี้เราสี่คนทำงานอยู่
ครับ
ถ้ารับมาอีกคนหนึ่งแล้วแกก็จะไม่รับใครละ ก่อนนั้นรับบิวมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คนอื่นมาก็ไม่รับอะไรเงี้ย แต่บิวกลับไปแล้วก็อาจจะรับ ถ้ามีคนมา แกอาจจะรับอีกคนหนึ่ง
ครับผม
เราจะฝากอะไรถึงคนมาใหม่ไหมถ้าอยากจะมาสมัคร
อ่า ฝากถึงบุคคลที่จะมา พึ่งบารมีพี่จอนนี่นะครับ จิตใจของท่านน่ะ
ต้อง
ต้อง ต้อง
เข้มแข็ง
ต้องเข้มแข็ง ต้อง
ไม่
พูดง่ายๆโต้งถ้ามาเนี่ยก็ต้องไม่มีภาระอยู่บนบ้านไง
อดทน ใช่ครับ
ต้องไม่มีภาระ
ไม่ผมว่านะศึก
ถ้าไม่มาแล้วก็มี
ศึกษาพวกเราให้ดีก่อนเนาะ
อยู่อาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งก็ว่ามีภาระอย่างนี้มันมันไม่ได้
ไปศึกษาคลิปแต่ละคลิปเก่าๆให้ดีก่อนบางคนดูคลิปเดียวแล้วมาเงี้ย
อืม
คือไปดูคลิปย้อนหลังพวกเราเยอะๆว่ากิจกรรมเราทำอะไรบ้าง
อา อะฮะ
ก่อนที่จะมาสมัครนะ เราทำอะไรวันหนึ่งล้างจานอะไรเงี้ยทำกับข้าวอะไรทำงาน คือเรามาเราจะได้รู้ว่าหน้าที่เราจะทำอะไรได้บ้าง
อะฮะ
เนาะ
คือต้องทำต้องทำความสะอาดนะครับ
คือเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมมาก่อนอืม
ใช่ครับ
ห้ามกินเหล้าเนี่ยกินเหล้าโดนด่าโดนอะไรเหมือนคนเก่าๆที่ออกไป
อ่าฮะ
ศึกษาก่อนนะที่จะมาดีกว่าไหมเนาะ
ใช่พี่
อืมมันจะได้
ถ้ากินก็ต้องกินไม่ใช่
คือทำการบ้านมาก่อน
กินเวลางานไม่ใช่
มาอยู่มันก็ง่ายเนาะ
พอเลิก
ใช่ครับ
ว่าเออ
งานมีอะไรก็กิน
เพราะว่า
ต้องรู้จักหน้าที่
พอมาอยู่แล้วแป๊บเดียวเจ็ดวันเนี่ยเออเจ็ดวันครึ่งเดือนเนี่ยมันไม่ถึงเดือนก็ มันก็ ปรับตัวเนาะ ที่เราปรับตัวเรา
ใช่ครับมัน
ปรับตัวเข้าหากันเราเตรียมที่นอนอะไรให้หมดแล้ว แล้วก็ย้ายอีกแล้วอย่างเงี้ย อืม
พอมาแล้วก็ต้องซื้อผ้า
กำลังจะ
ครับ
กำลัง
ซื้อผ้าขนหนูซื้อเสื้อผ้าให้ใส่ใช่ไหม
อืม ซื้อข้าให้ซื้อยาสีฟันให้
ซื้อผ้าห่มผ้าอะไรให้ อืม
อะไรหมดแล้วก็ไป
กำลังจะมีความผูกพันกันหน่อยก็
เราก็ อืม
จากกันอีกแล้ว
ใช่เพราะว่า ฝากไว้ว่าอยากให้มาอยู่กี่เดือนอย่างขั้นต่ำ
ใช่ครับผม
อย่างน้อยสามเดือนเนาะ
อย่าง
ขั้นต่ำก็ต้องอยากให้สามเดือนอ่ะ
อย่างน้อยๆก็สักแปดเดือน <chuckles>
<laughs>
น้อยสุดก็ให้สามเดือนก็ยังดีนะพี่โด
เออเหมือนเหมือนผ่านโปรไหมเหมือนเวลาไปสมัครงานครับเราต้องทำงานผ่านโปรสามเดือนเนาะถึงจะเขาถึงเขาถึงจะมาจุอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่
ถ้าไปทำงานเนี่ย
เนาะเนาะ ประมาณนั้นเนาะ
ต้องทำถึงสามเดือนนะถึงได้
ใช่ใช่เออผ่านโปร
ใบ เขาให้ประกันสังคมไงเขาถึงให้ไงเขาถึงให้
อ่าใช่ ผ่านโปรเออ
ถ้าเราไปเกิดบาดเจ็บเป็นอะไรภายในสามเดือนไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
มันมันต้องไม่ได้ไปจุไง
ว่าน่าจะมีผ่านโปรเนาะต่อไปใครมาสมัครให้พี่จอนนี่แบบว่า ผ่านโปรเนาะห้ามออกก่อน
อ่า
ถ้าจะเออถ้าแกตัดสินใจรับแล้วต้องมีวางแผนว่าคุยกันเรื่องโปรโมชั่น ผ่านโปรสามเดือนที่จะออกได้
อือฮึ
<laughs> นอกจากแกไล่ออกเออเนาะ
ใช่ครับ
จะเป็นงั้นเนาะ อืม
การได้ออกเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลที่เราตัวเราทำนั่นแหละเราทำ
อืม ครับ
รู้ว่าเราทำผิดไหม
ครับ
ถ้าเราไม่ทำผิดมันก็ไม่กรณีนั้นก็ไม่มีหรอก
อ่าวันนี้เป็นไงต้องบรรยากาศทุ่งนาเราตอนนี้
บรรยากาศทุ่งนาเรา
วันนี้วันอังคารนะครับ
ใช่ครับ
บรรยากาศทุ่งนาก็
บรรยากาศทุ่งนาก็ร่มรื่นดีฮะนั่งใต้ร่มไม้นี่ร่มรื่นเลยฮะ
ครับ
แต่ถ้า เมื่อใดที่คุณก้าวขาออกไป สัมผัสกับ แสงแดดแล้วก็ คุณจะ
<laughs>
มีความรู้สึกว่า ร้อนๆหน่อยๆแล้วฮะ แดด แจ้งมากไม่มี
มันยังว่าท่านเข้าหน้าหนาวเต็มที่ตรงนะ
เมฆเลย
สาสายยางไปเลย
อากาศเป็นไงทุ่งนาเราอากาศหนาวยัง มัน วันนั้นหนาวนะ หนาววันเราฉีดวัคซีนหรือเปล่า
หนาวแค่สองวัน
ฉีดวัคซีนพอดีเนาะมันหนาว
ใช่ครับ
เราหนาววัคซีนเลือกอากาศหนาววะเนี่ยวะมัน
อากาศหนาว
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหหนาวสั่นเลยฉีดวัคซีนเสร็จมาอากาศหนาว อืม แต่เห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าหนาวนี้ทุ่งนาเราก็จะมีกิจกรรมเยอะเนาะ
ใช่ครับ
วางแผนไว้พี่โจนี่ เดี๋ยวจะมีโต้ลมหนาวอะไรอีกครับ ตอนนี้อยากมีกำลังเสริมมาไหม
อยากพี่อยากมีเสริมมาสักคนสองคนนะฮะ
อยากให้มีไหมสักคนเนาะ ของคน แต่ขอแบบทำงาน
แบ่งเบาภาระกันบ้าง
คือขอแบบว่าอ่า ทำงานไม่ต้องขยันมากเอากลางๆนะเออเราอยู่ด้วยกันตลอดช่วยกันเราเวลาเขาเรียกอะไรก็ไปช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องขยันมากก็ได้ครับแต่ขออย่ากินเหล้าเยอะ กินเหล้าบ้าง
เป็น
ครั้งคราว
เวล่ำเวลา
อ่าเป็นเวลา ครับ ก็จะอยู่ได้นาน ที่สำคัญขอให้ จิตใจเข้มแข็งหน่อยเนาะ
เข้มแข็ง
เข้มแข็งหน่อย
ต้องเข้มแข็งครับ
คือศึกษาคลิปพวกเรามาก่อนว่าพวกเราโดนอะไรมาบ้างเราอยู่ในนี้แล้วมันเจออยู่ด้วยกันหลายคนเป็นกลุ่มมันก็ต้องมีบ้างแหละทะเลาะกันอะไรกันคลิปเก่าๆนะ
อ่าฮะ ครับ
เรา เตรียมการบ้านให้มาให้ดีครับ จะมาสมัครใหม่ครับ
ต้องดูคลิปทุกคนว่าเป็นยังไงยังไงที่ไปนะ
ดูคลิปมันจะเยอะ ดูอาร์มนิรนามเนี่ยมาเป็นไงดูคนนั้นคนนี้เออมาดูคิมหลวงเนี่ยกูกวางเนี่ยเออดูมากินเหล้าแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยเออแล้วก็ดู แต่พวกนี้ก็อยู่ได้นานเนาะ ไอ้กวางไอ้คิมไอ้คิมก็อยู่นานนะไอ้กินเหล้า
มันก็อยู่นาน
มันก็อืมแต่มัน แต่ไม่กินเหล้าดีที่สุดครับ แล้วก็ เข้มแข็งนั่นแหละอืม เข้มแข็งครับ เหมือนโต๊ะขาล็อก
อู้
จิตใจเข้มแข็งครับ
ต้องขาลง ต้องขาล็อกเนี่ย
โต้เป็นคนเข้มแข็งนะครับโต้เป็นคนเข้มแข็ง
ใช่เหรอ
ไม่เป็นคนไม่ใส่ใจอะไรคำพูดคนคำพูดเพื่อน เขาไม่ค่อยใส่ใจนะตรงเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยคิดมาก
ถ้าไม่ใส่ใจก็ไม่มีเรื่อง
อืม
ทะเลาะกันครับคือผมมาอยู่นี่ ไม่รู้กี่คนสิบยี่สิบคนไม่เคยทะเลาะกับใครครับพ่อผม ไม่ยุ่งอยู่แล้วเรื่อง อะไรทะเลาะกันนะครับ
อืม
เราหน้าที่เราทำงานเราก็ทำไปเขาหน้าที่เขาทำเขาทำไป
อืม
ไม่เคยทะเลาะใครเลย อยู่ด้วยกันมีแต่รักกับพ่อกินข้าวด้วยกันข้าวก็ข้าวหม้อเดียวกัน
อืม
อืม
อ่ะโอเคเนาะ สรุปคอนเทนต์นี้เราก็จะมารายงานสถานการณ์บ้าน เอ็ม อี เราเนาะ
ครับผม
เหลือกี่คนสรุป ตรง
สรุปจริงๆ เอ็ม อี จริงๆ เอ็ม อี หลักเนี่ยเหลือสาม เอ็ม อี นะครับผม
ใครบ้าง
มีพี่แอดสิบห้าโลพี่โอเล่
สอง
โต้งขาเลียอมปากโต้งขาล็อกครับ
สาม ตรง ล็อก แล้วก็พี่ยันมาเป็นฟรีแลนซ์
ครับผม
ครับผมฟรีแลนซ์
เอ็ม อี แต่ก็ทำงานกันสี่คนตอนนี้ครับสี่คน
อืม
อยากสมัครสักคนหนึ่งเป็นห้าคน
อ่าฮะ
<laughs> โอเค
ครับ
ยังไงก็
อยากให้มีมาอยู่สักคนครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะยาวเกินไป ครับ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา ขอให้เอฟ
ครับ
ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะ หนักหนาสาหัสเพียงใดขอให้ท่านผ่านพ้นมันไปด้วยความ ตั้งใจและ สุขภาพร่างกายของทุกท่านจงแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปีหกสี่และตลอดไปนะครับผม คลิปนี้เราสามคม
ขอปิด
ขอ
ปิด ขอปิดรายการ
ครับผม
รายงานข่าวทันควัน
ครับผม กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ